หอดจอดถึงบริเวณงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ
ให้ดอกก็กันสะดวกคือดอกมาที่นี่ไหมสวัสดีครับผม
จ้า
เวลาเดือดแต่มัน
ค่ะ
แค่มันขามยาก
คือที่คนหลายอยู่ดอกเนาะ
เออ เอาเขาขับสะพานนี่ดี
แต่ว่าขาม สะพานผมขามได้อยู่ผมกล้าอยู่
เออ
ผมก็แลนงานผมแลนขึ้นเลยเด้
มอไซค์ไหม
เมื่อใส่เนี่ย
เออ จะว่าเสียววะ
โอ้ยขึ้นแต่ว่าช่วงล่มๆน่ะมันนั่นเดี๋ยวมันแกว่ง
เสียว
ที่
ครับ
มันสิไหวอยู่
มันมีผลนี่ดอกว่าที่รถมอไซค์
มอไซค์มันแกว่งได้เวลาเขาแล่น
เออมันสูงเนาะ
มันสูงล่
เออนี่เจอพ่อยุทธ
มแห้ง
สูงเขาขามแค่สมัยเก่าเขา
นะคะตอนนี้พ่อยุทธกำลังสัมภาษณ์
แต่ว่าคันแล่นงานผมบ่เคยไปอ้อมไปข้างล่างนี่
สะพานภูมิพล
เออ
จากพระราม3ปุ๊บผมขึ้นเลย
ขึ้นสะพานเลยเหรอที
ว่าผมขึ้นเลยเด้
จวดเข้าเดียวแต่ได้เหรอ
มื้ออื่นไปใส่นี่พ่อยุทธ
ผมไปล่อ
ฮะ
พรุ่งนี้ไปที่ไหน
พรุ่งนี้ไปเกตเวย์แปลงยาวติ แปลงยาว ฉะเชิงเทรา
โอ้มื้ออื่นไป
เป็นฉะเชิงเทรา
เซานิคมเกตเวย์
ที่ท่าเบิงวันที่6
นะ
ฉะเชิงเทรากลับมา
วัน
สมุทรปราการที่เรา
ครับ
มาสมุทรปราการอีก
กลับมาสมพร โอ้ไปเกตเวย์แล้วก็ไปพัทยา
2 มื้อ
พัทยาแล้วก็กลับลงมาสมพรบางที่ ตัวนี้แล่นได้เยอะเอานี่ เอาอื่นมาทันได้
เอาอื่นวันใดแล้ว
วัน นี้ออก นครสวรรค์ลพบุรีอ
แม่นครับกับ
อกอีสานเลยบัด
ออกขึ้นอีสาน
เมื่อบานตี
เรียนนี่เตรียมเรียนแล้วเรียนนี่
เนาะ
ผมพวกมาไล่อัน ไล่อันนะมันมีตอหม้อ
ผมไปที่นั่นผมบ่ได้ถ่ายรูปนำไป ไปเห็นแต่พยากันไทย พยากันไทยเข้าไปข้างในพุ่นว่างั้นบ่ทัน
ครับ
ครูไก่ มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ช่องครูลีวีระศรีสะเกษนะคะ มีสองช่องเด้อค่ะพี่น้องเข้ามากับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะ ห่วยเจ้าได้อุปกรณ์มาหรอบ่ยาย ป๊าด กำลังขึ้นไฟบ่นี่
เออกำลังจะตั้งขาไฟแล้ว
ฮะ
ตั้งขาไฟ
โอ้ยกำลังขึ้นไฟแล้วจ้ะ
เย็นอยู่วันเดียวเองถึงโซ
สวยงามมากเลย
ลพบุรีก็เย็นอยู่วันเดียว แสบจมูก
แสบจมูกแล้วนี่
ต้องเอาไอ้นั่นมา
เสื้อแขนยาวไปไหน
ไม่ได้เอามา
อย่างน้อยก็ไว้ปิดได้ไปเอาเสื้อมาเลย บรรยากาศเด้อพี่น้องโอ้ยจะเป็นงามหลายงามหลาย สวยงามค่ะสวยงามเวทีคืนนี้นะคะ ไฟกำลังขึ้น มาเลยค่ะมาหอดจอดถึงเด้อ ฮะ เอามีหอดรถคันนี้มานำ
ฮะ
เขาไม่เห็น
เนี่ยคนจัดอะ
โอ้นี่บอกคนจัดบอกโอ้มันเขารวยอีกแล้ว เอาเงินมาแจกคนตัวนี้เนาะ รวยอีกแล้ว เรื่อยเรื่อยเรื่อยเอิ้นคนมาซอย นี่
เย้วันนี้ได้ดูรถตักรถขุด
รถขุดรถเจาะรถยก
เสร็จแล้วเราวันนี้ ไปเยี่ยม ยังไฟยังไม่ขึ้นใช่ไหม ไฟยังไม่ขึ้นใช่ไหม หน้าที่ไฟไปยิ้มเหรอ เสร็จแล้ว ไม่นอนเนี่ยอาบน้ำนอนได้แล้ว
หน้าที่ยิ้ม พอยุดกับนา
อาบน้ำเสร็จแล้ว โอ้
อาบน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่ต้องอาบแล้วไม่ต้องซักแห้งใช่ไหม
โอ้ใส่ชุดเก่งๆเลยนะเนี่ย
เออไม่ธรรมดาเด้อ
ไม่ธรรมดาเนี่ยมีใครฝากให้ปูเสือปูสาดหน้าเวทีปะล่ะ
มีสาวฝากไหม
เออ
ไม่มีหรอกครับเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะ
หายาก เฮ้ยเนาะ
นี่พอยุทธมาคุมงานเองนะครับพอยุทธคุมงานครับ ช่วยกับเจ้าของครับปรับปรุงสถานที่ แล้วรถไฟก็กำลังจะขึ้น
มารถตัก
<laughs> มาละ รถตักก็โจกเข้าไป โจกอย่างเดียว บาดเจ้า เขาสิกันทั่วพร้อมตัวนี้ยกไม่ถึงนอก
ไม่มีที่จอดรถอะคุณยาย
ไม่มีที่จอดรถแล้วเขาจะจอดที่ไหน
โอ้ยยังไง
ถนนใหญ่
เขาเฝ้ามากัน
ฮะ
ปั๊มปตทแค่นั้นนะ
พวกเขาถึงจะต้องรีบมาไง
อีเลยต้องรีบมาน่ะไปไหนให้เฝ้าไปที่จอด
เห็น บ่พอบ้านเพิ่นจังว่าจอดใกล้กันก็รถ ย้ายแล้ว
ในกรุงเทพนะ
ต้องไปหาที่จอดรถก่อน
ไปสายก็ได้ บ่กรุงเทพมันมาแต่เช้า
เห็นมาแต่เช้าแม่นบ่
มันจะมี มาสาย
มื้อนี้วันหยุดซื่อๆเด้ธรรมดาข่อยบ่ฮอดเด้
เมื่อวานนี่คือกัน
บ่
ดีแต่ว่ามันซอยน่ะมันมีร้านอาหารนั่นน่ะเหินน่ะนะ ไปนั่งกินตีน้อยสั่งบ่เป็น
โอ้ย เอาตกลงได้กินบ่ล่ะตีหน่อย
เสียชาติเกิด
ได้กินบ่ตีหน่อย
ได้กินก็สร้างบอกเขาเอาสแกนเขาก็จะบอกว่าสแกนเคยพูดมาก่อนแล้วหรอว่าสแกน QR code นี่นะสแกนเสร็จแล้วคุณจะไปสั่งยังไงวะ
มันก็จิ้มจิ้มไปก็ได้กินเขาก็เอามาให้
ทำไม่เป็น
ว้าย
จิ้มจิ้มเสร็จแล้วก็ น้องๆวันนี้
แม่ม
เขาสั่งให้
ข่อยไปรอบนี้ข่อยม่วนม่วนเกาหลีไปกับลูกกับหลาน
ครั้งหนึ่งอ่ะ ค่อยก็อยากไป
เพราะว่าแท็กซี่ที่เกาหลีมันจะถูก ไม่เหมือนที่ฮ่องกง นี่ลูกจะไปญี่ปุ่นนะนี่วันพรุ่งนี้
เหรอ
ลูกสาวข่อยไปดี
ญี่ปุ่นก็อยากไป
ดี ญี่ปุ่น 20,000 เอง
ญี่ปุ่นไปมา 2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วแต่จะไปเกาหลีเนี่ย
เกาหลีนี่ถูกค่าใช้จ่ายไม่แพง
อยากไป แต่หน้าตาเราอย่างเงี้ยกลัวมันจัก กลัวเป็นผีน้อย
<laughs> โอ้ยไม่มีตัวนี้ไม่มีเพราะเราไปปูซาน เราไม่ได้ไปเมืองหลวง
อันนี้ไปทัวร์กรุ๊ปทัวร์หรือว่าอะไร
กรุ๊ปทัวร์เลี้ยง
อ้าว เอาขึ้นขาไฟแล้วเด้
อ้าวไฟขึ้นแล้วค่ะพี่น้องหุ่นไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้วโอ้ยตั้งไฟแล้วค่ะ
อวันเนี้ยไฟแล้วจ้ะ ขาตั้งไฟแล้ว
ตั้งไฟแล้วก็แล้วตนตัวนี่อึ๊บเอ้า
บางพีสมุทรปราการแม่ตัว
หนึ่ง อ้าวสองสาม
มาซาจอดรถไก่เด้อค่ะเด้อบนนี้ที่จอดรถ
สี่ รีบมาหาที่จอดรถบอกเพื่อนเนี่ย
เอามาหาที่จอด
ฝ้าวมาฝ้าวมา เดี๋ยวค่อยไปเอาเก้าอี้เอาของอุปกรณ์ก่อน
จิ้มไปจิ้มมาให้ทำไงวะมันส่งให้ครั้งหนึ่งแล้ว3-4อย่าง เอ้ย
ไปตักเองกันเลยตัว
จะเอาอีกเฮ้อมันเขาเอามาให้
บ่
กินหัวละหัวละ
โอ้ย
ผอ.บอกว่ากินไม่หมดเขาปรับ <laughs> 10 เท่า
เขาปรับ ใช่ใช่เขาปรับเขาปรับกินได้หมดเขาปรับเลย
เออ เขาก็ต้องว่าไอ้ที่สร้างแบบแมคโครเราเขาคิดตังค์นะสร้างแบบที่เราคิดตังค์แมน
เออ อ่าแบบนั้นโอ้ แมนแมน
กินไม่อั้น กินเท่าไหร่ก็กินไปกินไม่อั้นโอ้โห200ให้เวลา1
กินมาเลย
ชั่วโมงโอ้ย
ข่อยเบิดตั้งแต่ข่อยอิ่มตั้งแต่เครื่องชั่วโมงกินบ่คุ้มดอกยาย
เออ เด็กน้อยกำลังกินแล้ว
เนาะข่อยกินบ่ได้คือเพิ่น
เป็น เขา ถ้ากิน เอาที่นอนกับโบราณนะ
เออแต่กินแล้วคอแห้งนะ
เออ
หิวน้ำ ไปเรียกเพื่อนมาจัดการ
ดีกว่าไปกินเดียวไหม
ใช่ไหม
ที่มีพันหนึ่งสองคน
โอ้
โอ้น้อยเดียว
1,200นะ วันนั้นกินหมด 1,200
สองคนอ่ะเออ เนี่ยคุณดีจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงเนี้ยอร่อย
เลย
กินเนื้อป่ะ
กิน
ที่จอดรถอยู่หน้านะหนูกินมาแล้วเออเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋น
เนื้อเปื่อย บ่
กินก๋วยเตี๋ยวเป็นถ้วยอ่ะถ้วยข้าวก็มี
อืมแต่ว่าวันนี้เรากินสลัดไอ้นั่นมาลูกพาไปเลี้ยงแหนมเนืองมา
อืมมี
จ้ะแต่เรายังอิ่มอยู่เลยหมูปิ้งก็มี
เราห นูกินมาแล้วแต่ 2 โมง2
บ่
ทุ่ม
ปิดสองทุ่ม
เขาเลิก 2 ทุ่ม หนูกินมาแล้วฮู้หนูเห็นแล้วหนูจะสั่งยำลูกชิ้นอีก
อืม ว่า
เฮ้ยพอเห็นทำก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไม่สั่งแล้วแม่ค้าบอก
ทำไม
มันเยอะจัง
โอ้มันเยอะจังตังอยู่ครบเลยอ่ะละค่ะพี่น้อง
ล้นเลยอ่ะล้นชามเลย
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อช่องครูลีวีระศรีสะเกษ ถ่ายทำให้ชมนะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดคู่กันนี่แหละเออได้ซ้ำใดกับซ้ำนั่นละจ้ะหวัดดีจ้า จ้าละยาย